บ้านถือว่าเป็นปัจจัย4ของการดำเนินชีวิตนะคะ เป็นหนี้ก้อนใหญ่ที่สุดของใครหลายคน และเป็นหนี้ที่ต้องผ่อนชำระนานที่สุดด้วยค่ะ ล่าสุดภาครัฐเองอยากให้คนไทยทุกคนมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยมีบ้านแล้วก็มีรายได้ไม่มากนัก จึงออกโครงการบ้านประชารัฐขึ้นมา ไปติดตามรายละเอียดของโครงการนี้กันเลยค่ะ
22 มีนาคมที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการบ้านประชารัฐโดยสนับสนุนสินเชื่อให้กับผู้มีรายได้น้อยรวมวงเงินสินเชื่อทั้งหมด 70,000 ล้านบาทแบ่งเป็นสินเชื่อเพื่อพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยสำหรับผู้พัฒนาโครงการโดยให้สถาบันการเงินของรัฐทั้งธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยปล่อยกู้รวม 30,000 ล้านบาทรวมถึงสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยสำหรับประชาชนกลุ่มที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองหรือซ่อมแซมหรือต่อเติมที่อยู่อาศัย โดยธอส.และออมสินจะปล่อยกู้รวม 40,000 ล้านบาทด้วยกัน ทำให้ตลาดบ้านและคอนโดราคาต่ำกว่า 1,500,000 บาทกลับมาคึกคักอีกครั้ง โดยพบว่าผู้ประกอบการได้นำสต็อกบ้านและคอนโดพร้อมอยู่ประมาณ 13,000 ยูนิต ขายผ่านโครงการบ้านประชารัฐมากที่สุดก็คือพฤกษาเรียลเอสเตทนะคะที่มีสต็อกบ้านและคอนโดเข้าร่วมโครงการถึง 4,539 ยูนิต มูลค่ารวม 4,771 ล้านบาท LPN 3,756 ยูนิต มูลค่ารวม 4,000 ถึง 5,000 ล้านบาท อนันดา Development 1,900 ยูนิต มูลค่ารวม 3,000 ล้านบาท Origin 1,000 ยูนิต มูลค่ารวม 1,300 ล้านบาท Quality House 980 ยูนิต มูลค่ารวม 1,140 ล้านบาท และสุภาลัย 800 ยูนิต มูลค่ารวม 1,000 ล้านบาท และตอนนี้นะคะฟันอยู่ที่โครงการ Tropicana นะคะของทาง Origin ค่ะ หรือบริษัท Origin Property จำกัดมหาชนนะคะจะมาร่วมพูดคุยกับผู้บริหารนะคะถึงการนำโครงการเข้าไปมีส่วนร่วมในโครงการบ้านประชารัฐในครั้งนี้ ว่ามีโครงการไหนบ้าง ได้อานิสงส์อย่างไร รวมถึงทิศทางของอสังหาริมทรัพย์ไทยในอนาคต วันนี้เราอยู่กับคุณพีรพงษ์จรูญเอกค่ะ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Origin Property จำกัดมหาชนค่ะและตอนนี้นะคะคุณพีรพงษ์เนี่ยจะพาเราไปแนะนำว่าโครงการนี้มีห้องขนาดไหนที่ราคาต่ำกว่า 1,500,000 บาทบ้างค่ะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นห้อง type ขนาด 24 ตารางเมตรของเรานะครับเป็น type สตูดิโอหรือ one bed ขนาดเล็กนะครับซึ่งมี
ค่ะ
partition กั้นห้องระหว่าง living room กับห้องนอนนะครับ
อ๋อก็แบ่งเป็นสัดส่วนนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็ถือว่าอยู่ในส่วนของการร่วมโครงการประชารัฐด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับครับ
อันนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าในโซนนี้เป็นคนกลุ่มไหนอะคะ
ครับก็จะเป็นคนในพื้นที่นะครับแถวนี้จะมีแหล่งงานที่มีคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานโตโยต้าที่อยู่ห่างกันแค่ประมาณ100เมตรเท่านั้นเองนะครับเดินไปทำงานได้เลยนะครับแล้วก็โรงงานอีซูซุนะครับแล้วก็พวกโรงงานผลิตชิ้นส่วนประกอบรถยนต์ในย่านนี้นะครับ
ค่ะคือเดินไปถึงได้เลยอือฮะ อื ม
ก็ยอมรับว่าทางสมุทรปราการโดยเฉพาะในย่านสำโรงย่านปู่เจ้าเนี่ย โรงงานประกอบรถยนต์เยอะมากนะครับครับ
ค่ะ ดังนั้นลูกค้าของเรากลุ่มหลักก็เป็นคนกลุ่มที่อยู่ตามโรงงานนี้เลยนะคะแต่ไม่ใช่มีแค่คนไทยมีลูกค้าต่างชาติด้วยเหมือนกันส่วนใหญ่เป็นชาติไหนคะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ ครับ ใช่ครับ เป็นลูกค้าญี่ปุ่นครับ
อือหือ
ครับก็ลูกค้าญี่ปุ่นเนี่ยเนื่องจากโรงงานในย่านนี้เป็นของคนญี่ปุ่น
ค่ะ
ก็จะมี expat ชาวญี่ปุ่นด้วยจะเป็นพวก engineer บ้างเป็น
อืม
manager บ้างหรือแม้กระทั่งปล่อยเช่าให้ผู้บริหารคนไทยบ้างนะครับ
อืม
ก็
เป็นการอยู่เองซะส่วนใหญ่สิคะเป็น real demand จริงๆอืม
ส่วนใหญ่เป็น real demand ลูกค้าญี่ปุ่นเนี่ยเป็น investor ซื้อเพื่อปล่อยเช่านะครับ
อ๋อ
ส่วนคนไทยเนี่ยซื้อเพื่ออยู่นะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะของ Origin เองเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะขายคนใน local ต้องการเปลี่ยนจากการเช่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยมาเป็นผ่อนคอนโดมิเนียมนะครับ
อืม ค่ะก็คือเหมือนยกระดับตัวเองขึ้นมาแล้วก็มีสินทรัพย์เป็นของตัวเองจริงๆด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่เปลี่ยนจากเงินที่ต้องจ่ายไปเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนเปลี่ยนเป็น
อือหือ
asset นะครับครับ
อืมเป็นความตั้งใจของเราด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็มีบ้านโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาชอบคอนโดอยู่แล้วก็
อืม
ยิ่งเป็นความเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นนะครับ
ระหว่างคนที่เป็น real demand เนี่ยลูกค้าคนไทยที่มาซื้อเพื่ออยู่จริง
ครับ ครับ
กับ investor หรือนักลงทุนอย่างชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาซื้ออาจจะมา
ครับ ครับ
off floor บ้างในบางโครงการเนี่ยนะคะส่วนไหนมากกว่ากันคะ
ครับ ครับ ส่วนใหญ่เป็นคนไทยอยู่แล้วครับเป็นคน local ของ
อืม
Origin เราก็เน้นกลุ่ม local แล้วก็คือเราทำพวกวิจัยทางการตลาดก่อนที่เราจะ
ค่ะ
ทำพวก Product ขายนะครับโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยเราก็จะไปทำ research ดูว่าคนในพื้นที่เนี่ยมีรายได้เท่าไหร่ต้องการขนาดที่อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
อื ม อือหือ
แล้วก็ทำให้สอดคล้องกับ local demand เป็นหลัก
ค่ะ
70-80% ขายคนพื้นที่ครับ
อืมทำไมเราถึงจับกลุ่มนี้เป็นหลักเลยล่ะคะ
ครับน้องๆคนรุ่นใหม่ที่ จะเป็น Gen Y Gen เป็น Gen Z Gen Z หรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยถามแบบสำรวจออกมาเนี่ยประมาณกว่า
ค่ะ
60%เนี่ย ชอบคอนโดมากกว่าละเพราะว่าดูแลง่ายแล้วก็
อืม
location ดีกว่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็แพ็กเกจเนี่ยเขาซื้อง่ายตอนนี้ทาวน์เฮาส์เริ่มแพง
อืมใช่ค่ะ
นะครับควรจะเห็นว่าทาวน์เฮาส์เนี่ยไปประมาณสัก 3 ล้านกว่าละแล้วก็ขนาดครอบครัวเขาเล็กลงนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าเราทำปัจจัย4นะ
พื้นที่ก็อาจจะแบบ น้อยลงอืม ค่ะ
คอนโดเนี่ยในมุมมองของเราเนี่ยมันเป็นที่อยู่อาศัยอย่างแท้จริงไม่ใช่เป็นอะไรที่ไปเก็งกำไรไป
อือหือ อื
เรื่องฟองสบู่อะไรเงี้ยอันนี้จะอยู่ไกลตัวเราเพราะเราไม่ได้ทำคอนโดแบบ
ค่ะ
high-end แบบนั้นเราจะทำขายในคนในพื้นที่แต่ว่าให้ของที่ดีหน่อยเพราะว่าน้องๆคนรุ่นใหม่เองเนี่ย
อือฮะ
จริงๆแล้วเขาพอมี budget นะครับแต่ว่าเราใส่เฟอร์ใส่เครื่องอำนวยความสะดวกให้เขานะครับ
คือพร้อมอยู่เลยว่างั้นเถอะ
ครับใช่ครับโดยเฉพาะเนี่ย พวกครัวพวก finishing ต่างๆเนี่ยเราทำให้ของเกรดค่อนข้างพรีเมียมหมดนะครับแอร์ไดกิน
อืม
ใช้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ด้วยโครงการนี้เป็น
ค่ะ
จัดอยู่ใน segment Eco ของเรานะครับซึ่ง ทำพวกประหยัดพลังงานให้กับลูกค้าด้วย
อือฮึ
ลูกค้าใช้ไฟฟ้าใน unit เนี่ยลดการใช้พลังงานประมาณ 40% ทั้งน้ำด้วยนะครับเพราะว่าเราใช้เครื่องทำอุ่นของ
อืม
Stiebel ที่เขาลดทั้งไฟลดทั้งน้ำ
ค่ะ
ครับเพราะว่าเขามี Bubble Jet อะไรพวกนี้นะครับ
ก็คือเราใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ครับ หลอดไฟก็เป็น LED ทั้งโครงการ
อื ม
ทางเดินด้วยนะครับ
อย่างนี้ราคาของห้องนี้อย่าง type 24 ตารางเมตรเนี่ย
ครับ
ประมาณกี่บาทได้คะ
ห้องนี้น่าจะเริ่มประมาณ1.2 ล้าน นะครับ
ต่อตารางเมตรเหรอคะถ้าคิดเป็น
ใช่ครับ ก็ราวๆประมาณ 50,000 กว่า
ค่ะอย่างนี้คนที่สนใจเข้าร่วมโครงการบ้านประชารัฐอย่างคนทั่วไปที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็โครงการนี้ก็ถือว่าเข้าล็อกพอดีนะคะกับบ้านประชารัฐเนี่ย
ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็เป็นเพิ่งเสร็จ
มาบรรจบกัน
ใช่ครับเพิ่งเสร็จแล้วก็ พร้อมอยู่เนี่ยในช่วงเดือนปลายเดือนเมษายนนี้นะครับ
ถือว่า feedback ดีไหมคะพอมีโครงการ
ก็ feedback ดีครับดีครับแล้วก็ลูกค้า visit เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เข้ามาถามถึงโครงการดีๆแบบของบ้านประชารัฐอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือจากทั้งธนาคารอาคารสงเคราะห์ออมสินและก็กรุงไทยนะครับมาช่วยปล่อยสินเชื่อ
อืม ค่ะ อ่าฮะ
Post Finance ให้กับลูกค้าทำให้เขาได้ผ่อนถูกด้วยนะครับ
อย่างนี้ยอดโอน เยอะขึ้นหรือว่าเร็วขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
ครับ เร็วขึ้นครับเร็วขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงนี้เองเนี่ยเข้าใจว่าลูกค้าได้ประโยชน์2ต่อ
อือฮึ
คือมันมีมาตรการกระตุ้นอสังหาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับมาตรการกระตุ้นอสังหาเนี่ยมันพวกลดค่าธรรมเนียมการโอนอะไรต่อมีอะไรนะครับประชารัฐเข้ามาเนี่ยจะเป็นเรื่องผ่อนถูกแล้วก็
อืม
จะมีพวกฟรีค่าจดจำนองอะไรต่อมีอะไรที่ทาง developer ช่วยสนับสนุนอีกนะครับ
ใช่แล้วก็มีส่วนลดด้วยที่เราต้องลดให้เขาอย่างน้อย
ใช่ครับ
2%
ใช่ครับนะครับ
ค่ะ บวกกันแล้วเนี่ยก็ดีทั้งส่วนของผู้บริโภคที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง
ใช่
ผู้ประกอบการที่มีของอยู่แล้วก็พร้อมปล่อยด้วยเหมือนกัน
แน่นอนครับแน่นอนใช่ครับ
นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้อง type อื่นกันบ้างนะคะเพราะว่าที่ Tropicana Condo มีหลาย type ทีเดียวนะคะไปดูห้องที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกนิดหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ นอกเหนือจาก Tropicana Condo แล้วนะคะทาง Origin เองเนี่ยก็มีอีกหลายโครงการทีเดียวที่ร่วมกับบ้านประชารัฐของทางภาครัฐด้วยนะคะมีอะไรบ้างคะ
ครับ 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 ของเรามีประมาณ6โครงการนะครับประมาณ980ยูนิต
อือหือ อืม
มูลค่าประมาณสัก 1,500 ล้านนะครับที่อยู่ในระดับราคาไม่เกิน 1.5 ล้านนะครับ
ค่ะ
จะมีโครงการ Tropicana นะครับโครงการนี้นะครับแล้วก็
ที่เราอยู่นี่
มีเดอะคาบาน่านะครับอันนี้จะเป็น
อือหือ
BTS สำโรงนะครับอยู่หลัง Imperial แล้วก็รู้สึกรถไฟฟ้าก็จะเปิดใช้ปลายปีนี้ตึกเราก็จะเสร็จพอดีนะครับแล้วก็จะมีอีก
ค่ะ
โครงการชื่อ B Loft สุขุมวิท 115 จะอยู่ในย่านนี้เหมือนืกันสถานีปู่เจ้าก่อนสถานีนี้สถานีหนึ่งนะครับ
อ ม ค่ะ <chuckles>
แล้วก็ตัว ที่แหลมฉบังกับศรีราชานะครับจะเป็นเคนซิงตันจะมีเฟส 1กับเฟส2ทั้งหมดก็ประมาณสัก
อืม
400-500 ยูนิตนะครับที่อยู่ในกลุ่มโครงการบ้านประชารัฐนะครับ
ค่ะ อือหือ
ครับก็รวมๆคร่าวๆประมาณนี้นะครับ
อือหือนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น
ครับ อันนี้เราอยู่ใกล้ๆโมเดลของ The Cabana นะครับซึ่งจะเป็นโครงการที่จะ คาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับปลายปีนี้นะครับ
อืม
แล้วก็รถไฟฟ้าเนี่ยจะเชื่อมต่อจากแบริ่งมา1สถานีก่อนที่สำโรงพอดีนะครับก็จะเสร็จโครงการนี้
ก็เสร็จ ค่ะ
ก็จะราคา compact กว่าทรอปิคาน่าอีกนะครับเริ่มต้นที่ตารางหนึ่ง
อืม
40,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง
โอ้
ซึ่งทุกวันนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีละราคาคอนโดแบบนี้นะครับเริ่มต้นที่ประมาณ
ค่ะ
990,000 นะครับ
อย่างลูกค้าของ Origin เองที่เขาเข้ามาร่วมในโปรเจกต์ของบ้านประชารัฐเนี่ยประมาณกี่รายที่โอนเรียบร้อยแล้วบ้างคะ
ใช่ครับ ครับ ครับจริงๆแล้วเพิ่งเริ่มขอสินเชื่อกัน
อือฮึ
จริงๆข้อมูลแบงก์แล้วก็เกณฑ์เพิ่งมา
ค่ะ
ก็มีการคุยกันในช่วงวีคก่อนสงกรานต์กับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ
มาดูห้องขนาดใหญ่ขึ้นบ้างนะคะที่นี่กี่ตารางเมตรคะ
ครับ ห้องนี้36ตารางเมตรครับคุณเฟิร์นก็เป็นห้องแบบดีไซน์เป็น
อืม
one plus ก็คือมี1ห้องนอนใหญ่นะครับเป็น
ค่ะ
master bed แล้วก็มี1ห้องอเนกประสงค์ใช้เป็นห้องนอนเล็กหรือเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ
อืมค่ะ
ห้องเรามีดีไซน์มีขนาดที่เป็น type นี้นะครับเริ่มตั้งแต่32จนถึง36ตารางเมตรนะครับแพ็กเกจก็อยู่ที่ล้านปลายๆ
อืม
ล้าน8ล้าน9 ไอ้ตัวเนี้ย
ไม่ถึง2 ล้าน
ใช่ครับมาแทนทาวน์เฮาส์ได้แบบค่อนข้างสมบูรณ์เลยแหละนะครับก็คือ
อื ม
space ที่ต้องการเนี่ยบางทีไม่ต้องการใช้เยอะละนะครับแล้วก็แพ็กเกจเนี่ยอยู่ในระดับราคาที่ซื้อได้ล้าน 8ล้าน9ถ้าเกิดเป็นทาวน์เฮาส์แถวนี้มันต้องไปไกลถึงแบบ
ค่ะ อืม
แถวไปปลายแพร่กษาไปจนถึงบางปูครับซึ่งมันเดินืทางลำบากรถมันติดนะครับ
อ ม ค่ะ
อันนี้ก็สามารถซื้อได้ในราคาไม่แพง
แล้วก็ดูสไตล์แล้วเนี่ยเป็นการตกแต่งแบบญี่ปุ่นเหมือนกันใช่ไหมคะคือข้อดีของการนำเทคโนโลยีหรือโน้ตฮาวของเขามาเนี่ยคืออะไรบ้างคะ
ใช่ครับ พวกงาน interior งานออกแบบภายในนะครับการใช้ฟังก์ชันที่มี
อือฮึ
limited space ของญี่ปุ่นเนี่ยจะทำได้เก่งได้ดีนะครับโดยเฉพาะห้องแบบนี้
ค่ะ ที่บอกว่า plus เอาขึ้นมา
พื้นที่แค่ 6 ตารางเมตรเท่านั้นเองนะครับ
โอ้
6 ตารางเมตรเนี่ยสามารถใช้ได้เป็นห้องนอนห้องทำงานห้องเด็กนะครับ
อือฮึ
การดีไซน์พวกเฟอร์นิเจอร์แนวตั้งเนี่ยมันก็สอดรับกันพอดีก็คือมี step up ขึ้นไปนะครับ
อือฮึ
เขาเวลาเอาของก็สามารถแขวนเสื้อผ้าได้นะครับหรือว่าเก็บเสื้อผ้าได้
อืม
คืออันเนี้ยจะมองเห็นคล้ายๆภาพที่เราไปพักในโรงแรมหรือว่าเรียวกังในประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
มันเล็กๆกระทัดรัดดีนะครับ
อ่าฮะ มีพื้นที่ที่เล็กแต่ว่าสามารถใช้ประโยชน์ของพื้นที่ได้เต็มศักยภาพก็ว่าได้นะคะจริงๆมีอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ คือมีครบหมดอะครับคือในห้อง30กว่าตารางเมตรเนี่ยระเบียงก็เป็นระเบียงหน้ากว้างนะครับระเบียงใช่ครับแล้วก็
อือฮะ ค่ะที่เชื่อมต่อถึงกันด้วยอืม
ตัวส่วนมุมครัวเนี่ยก็ใหญ่นะครับแล้วก็มีห้องน้ำห้องน้ำก็อยู่โซนข้างหลังเนี่ย
อืม
space ใน living room ก็ ค่อนข้างที่กว้างขวางนะครับ
ค่ะ
มีโต๊ะทานข้าวอีกต่างหาก
มีโต๊ะเล็กด้วยแอบอยู่
หรือต้องการมินิบาร์นี่นะครับอันนี้ก็เป็น
<laughs> อ่า
flexible function นะครับเปิดก็ได้ปิดก็ได้สมมุติว่าเราตอนเช้าๆมานั่งทานกาแฟกันครับเป็นมินิบาร์อันนี้เราก็
ค่ะแบบสบายๆอ่า
cook อยู่ข้างหลังจะเอามาเสิร์ฟให้
อือหือ
ข้างล่างนี้ยังสามารถใส่เครื่องซักผ้าได้อีก
อืมมีพื้นที่ให้ด้วยนะคะ
นะครับ ก็อันนี้เราพาเข้ามาชมชั้น 8 นะครับ
ค่ะ
จะเป็นพื้นที่ส่วนกลาง
อือหือ
นะครับ ทั้งบริเวณนี้จะเป็นโพเดียมของชั้น 8 แล้วก็มีตัวฟิตเนสนะครับอยู่ข้างในแล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นสวน
อืม ค่ะ
นะครับก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็สวนแล้วก็พวก เกี่ยวกับ
อีโค
แผงโซลาร์เซลล์ eco ใช่แล้วก็มีพวก
อ่า
pole ที่เป็นกังหันนะครับ
อืม
เราคล้ายๆเรา สร้างพลังงานในการใช้เกี่ยวกับพวกแสงสว่างภายในพื้นที่ที่เป็นพักผ่อนบริเวณชั้นดาดฟ้า
ค่ะ
ครับ
อย่างตัวโซล่าเองนะคะแล้วก็ตัวกังหันเนี่ยเราสามารถนำพลังงานไฟฟ้ามาใช้ได้มากน้อยแค่ไหนอะคะในแต่ละวัน
ครับ ครับ ใช่ครับก็ cover ในส่วนของงาน lighting นะครับก็คือเก็บพลังงานในการตอนกลางวันแล้วก็มาใช้ตอนเย็นทำให้เราลดปริมาณการใช้ไฟนะครับ
อืม ค่ะอันนี้เป็นความตั้งใจของเราสำหรับโครงการนี้เลย
ใช่ครับ เป็นคอนเซปต์ของโครงการเลยนะครับ
อืม
พยายามทำให้ครบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก การออกแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ในห้องพักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พวกงาน finishing ต่างๆเราก็พยายามใช้ eco หน่อยอย่างพื้นเนี่ยเราใช้พวกพื้นกระเบื้องยางจะเป็นไวนิลที่เอาพวกพลาสติกเนี่ยมาสังเคราะห์ก็คือรีไซเคิล
ดียังไงคะ อ๋อ อืม
ถ้าเกิดเป็นพื้นพวกไม้ลามิเนตเนี่ยมันต้องทำจากไม้ต้องตัดไม้ใช่ไหมครับอันนี้
อือหือ
ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ eco นะครับสีเนี่ยเราก็ใช้เป็นแบบ sunblock ก็คือสะท้อนความร้อนออกไปครับก็คือรู้สึกลดสะท้อนความร้อนได้ประมาณ
อ๋อ
80-90%
โอ้
นะครับ
ก็ทำให้ตัวอาคารไม่ร้อนห้องไม่ร้อนใช้ไฟใช้แอร์น้อยลงด้วยนะคะอย่างนี้ในแง่ของลูกค้าหรือคนที่เข้ามาอยู่อาศัยเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้รับอานิสงส์จากการทำให้เป็น
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับครับ
Ecosystem แบบนี้นี่คืออะไรคะ
ผมว่าก็แน่นอนแหละประหยัดพลังงานนะครับ
อือฮึ
คือเราอยู่ในย่านที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมเราทำคอนโดเพื่อให้คนที่ทำงานในนิคมอยู่แต่เราสนใจในสิ่งแวดล้อม
ค่ะ อืม
นะครับ concern ของคนในนิคมเนี่ยโอเคเรามาทำคอนโดแล้วเนี่ยเขาใช้ไฟใช้น้ำเนี่ย เขาลดการปล่อยพวก คาร์บอนคือลดปล่อยการ emission
อืม ค่ะ
เหมือนเราเป็นคล้ายๆผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ Toyota Prius ก็คือสำหรับ ที่เป็นโมเดลที่มันเป็น eco หน่อยอะไรเงี้ย
เป็นคนรักโลก
ใช่ครับซึ่งปกติเนี่ยคอนโดถ้าเกิดราคาประหยัดเนี่ยเราจะเข้าถึงเรื่อง eco ได้ค่อนข้างยากเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็น eco เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยังแพงอยู่
ต้นทุนสูง
ใช่ครับแต่เราก็พยายามทำแล้วก็ทำให้เห็นละล้านต้นๆเนี่ยได้ eco เนี่ยเกือบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ
อ่าฮะ แล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะให้พื้นที่ส่วนกลางมาอยู่ชั้นบนสุดเลยล่ะคะ
ครับจริงๆแล้วมันเป็นบรรยากาศแถวๆนี้เนื่องจากไม่มีตึกสูงเยอะนะครับลมก็ค่อนข้างดีมากนะครับ
ใช่เห็นนี่ผมปลิวเลย
ใช่ครับแล้วก็การทำส่วนกลางไว้ข้างบนเนี่ยจริงๆแล้วมันทำทั้งสองพื้นที่นะครับข้างล่างเนี่ยเราก็มีจัดสวนทำปลูกต้นไม้ทำมุมนั่งเล่นืพักผ่อนเยอะอยู่แล้วข้างบนมีสระว่ายน้ำนะครับแถวนี้
<laughs> ค่ะ อ ม
จะมีสะพานแขวนสะพานภูมิพลสะพาน กาญจนาภิเษกนะครับก็จะได้วิวที่สวยงามด้วยนะครับลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้อาจจะยังไม่เคยเห็นวิวสวยๆแบบนี้นะครับเราก็ทำเพื่อเซิร์ฟนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เหมือนจริงๆเวลาเราอยู่คอนโดมิเนียมเนี่ยหลายคนบอกว่าว่าอยู่ห้องสี่เหลี่ยมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญของ developer หรือว่าเจ้าของโครงการคือต้องมีพื้นที่ส่วนกลางพื้นที่โล่งให้เขารู้สึกว่าได้มองเห็นวิวได้มีบรรยากาศนอกเหนือจากอยู่แต่ในตัวห้องมากขึ้นด้วยนะคะแต่
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่
Origin เองเนี่ยก็จับกลุ่มเฉพาะที่ค่อนข้างชัดเจนในพื้นที่แถบนี้เลยนะคะแถบตั้งแต่สุขุมวิทตอนปลายมายังสมุทรปราการเดี๋ยวให้คุณวีรพงษ์เล่าให้ฟังดีกว่าว่าทำไมถึงเลือกกลุ่มนี้เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันในร่มหน่อยนะคะเชิญค่ะ
ฮะ ใช่ ครับ ดีครับดีครับ
เราเปลี่ยนบรรยากาศมาบ้างนะคะมาคุยตรงนี้เป็นส่วนของนิตินะคะก็ถือว่ารีแลกซ์พอสมควรเลยนะคะต้องยอมรับว่า
ครับ ครับ
Origin เนี่ยถือเป็นผู้นำตลาดนะคะในหลายพื้นที่
ฮะ
นะคะโซนนี้ก็ที่หนึ่งแหละให้คุณพีรพงษ์เล่าให้ฟังดีกว่าว่าที่ไหนบ้างแล้วทำไมเราถึงเลือกบุกเบิกตลาด
ครับ
ทั้งที่เดิมทีเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าพื้นที่ตรงเนี้ยอาจจะยากแก่การสร้างแนวสูงด้วยซ้ำ
ครับจริงเราเป็นdeveloper น้องใหม่ก็จริงนะครับแต่เรารู้จักที่จะหาน่านน้ำของตัวเองนะครับก็คือเราใช้
ค่ะ
Blue Ocean Strategy เนี่ยฮะ ทำวิจัยการตลาดแล้วก็เข้าไปเปิดพื้นที่ในก่อน ที่ developer รายใหญ่ๆอาจจะเข้ามานะครับโดยนี้เรามี
ค่ะ
assumption มีงานวิจัยที่เรียกว่า เป็น Big Change ของกรุงเทพปริมณฑลนะครับในเขตที่รถไฟฟ้าเนี่ยเริ่มเชื่อมต่อเข้าไปในกลางเมืองว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงอีก 5-10 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ด้านไหนคะ
ก็คือผลิตภัณฑ์ที่จะเป็นพวกทาวน์เฮาส์แนวราบเนี่ยจะค่อยๆหมดไปเรื่อยๆเพราะราคาที่ดินแพงขึ้น นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นคอนโดมิเนียมแทน
แนวสูงแบบนี้
แล้วเริ่มจาก low rise ก่อนนะครับพอที่ดินแพงขึ้นไปอีก มีคนนิยมมากขึ้นคอนโดก็จะกลายเป็น high rise นะครับวันนี้เราก็ มี positioning ว่าเราเป็นผู้ที่มาแทน Townhouse นะครับในราคาที่ถูกกว่า
ค่ะ
Townhouse ประมาณสักครึ่งหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับ
อืม
ครับเป็นน้องๆคนรุ่นใหม่เขามี Smart Finance อยู่แล้วครับก็คือสมมติว่ามีอยู่เนี่ยเขาจะปล่อยเช่าหรือว่าจะขายต่อคอนโดมิเนียมเนี่ยราคามันก็ค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
อือฮึ เพราะฉะนั้นเราก็เห็นเทรนด์นี้มาเร็วกว่าที่คิดเหมือนกัน
ใช่ครับ
ที่คอนโดมิเนียมหรือว่าบรรดาอสังหาริมทรัพย์แนวสูงจะมาทดแทนแนวราบเกือบสมบูรณ์แบบแล้วด้วยณเวลานี้ถ้าดู
ใช่ ครับ Market Share รู้สึกราวๆประมาณ
สัดส่วน
60%เนี่ยเป็นคอนโดแล้วนะครับ
โอ้โหจากก่อนหน้านี้
ประมาณ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยน่าจะราวๆ1ใน3
อือหือ
ครับแล้วก็ผมก็ยังมีความเชื่อนะครับมีข้อสมมติฐานว่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปอีกนะครับก็ Market Share ของคอนโดเนี่ยในอีก 5-10 ปีข้างหน้าเนี่ยน่าจะไปแตะที่ประมาณ 80-90% นะครับ
โอ้โห ค่ะ
เฉพาะคนที่มีตังค์หน่อยเนี่ยถึงจะมีบ้านที่มีที่ดิน
จะได้มีพื้นที่นะคะเพราะที่มันแพง
ใช่ใช่เพราะว่าที่ดินมันแพงนะครับมันจะเป็นเมืองที่พัฒนาแล้วในประเทศอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นฮ่องกงไต้หวันสิงคโปร์นะครับ
อืม อืมฮึ
พื้นที่ที่เป็น prime area กรุงเทพปริมณฑลอยู่ใกล้ๆเมืองหลวงใกล้ๆแหล่งงานเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
ที่ดินก็จะแพงนะครับไอ้สิ่งที่บอกว่าเป็น Big Change เนี่ยมันก็จะเกิดในส่วนของกรุงเทพปริมณฑล
อือฮึ
นะครับแต่ต่างจังหวัดเนี่ยก็ยังเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านแนวราบอยู่นะครับ
แต่เราต้องยอมรับเหมือนกันนะคะว่าเรารู้สึกว่าคนไทยเองเนี่ยไม่ได้ มีความมั่งคั่งหรือว่ามีฐานะทางการเงินหรือมีรายได้ที่ดีพอเมื่อเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วญี่ปุ่นฮ่องกงสิงคโปร์อย่างที่เราพูดถึงกันเลยแต่ทำไมการเปลี่ยนแปลงด้านอสังหาริมทรัพย์ถึงมาทันเขาแล้วล่ะคะ
ครับ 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 ไอ้ความที่รายได้เนี่ยที่ยังมีไม่เยอะเนี่ยมันมีความจำเป็นที่จะซื้อขนาดแพ็กเกจที่เหมาะสม
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งแพ็กเกจที่เป็นพวกบ้านแนวราบเนี่ยทุกวันนี้มันแพงมากทาวน์เฮาส์หนึ่งหลังที่อยู่รอบเมืองเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าหา 2-3 ล้านนี่ไม่เจอละจะเป็น 3-4 ล้านละนะครับ
ใช่ค่ะ อือฮึ
เวลาเราทำคอนโดมิเนียมราคาครึ่งหนึ่งเนี่ยเริ่มต้นล้านต้นๆหรือล้านห้าเนี่ยความเป็นเจ้าของของน้องๆคนรุ่นใหม่เนี่ยง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
คือเขาอาจจะใช้รถไฟฟ้าไปทำงานนะครับหรือว่ามีอีโคคาร์เล็กๆสักคันหนึ่งท่านี้เขาก็สามารถใช้ชีวิตได้ละแล้วก็เวลา
อืม อือฮึ
นัดกันก็ไปเจอกันตามสถานีไป
พบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงอืม
พบปะสังสรรค์ใช่ใช่ ทำให้มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่มากกว่า
อืม
นะครับการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยมันเป็น megatrend มันไม่ได้เป็นแค่เฉพาะประเทศไทยใช่ครับ
บ้านเราอืม
ครอบครัวมี unit size ที่เล็กลงนะครับ
ค่ะ
10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย5คนทุกวันนี้เหลือประมาณสัก 2-3 คน
ใช่ค่ะหลายครอบครัวไม่อยากมีลูกด้วยนะคะจะอยู่กันเองสามีภรรยาเป็นต้น
ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่
แล้วอนาคตนับจากนี้ไปอีกเป็น big change หนึ่งแล้วก็คือการเปลี่ยนจากแนวราบไปเป็นแนวสูงนะคะ
ครับ
80% 5-10 ปีเราจะได้เห็นแล้วมีคนกล่าวว่า
ครับ ครับ
อนาคตคนไทยนี่แหละจะไม่สามารถที่จะซื้อบ้านหรือคอนโดได้แต่ต้องเช่าเท่านั้นคุณพีรพงษ์มองแบบนี้ไหมคะ
อ่าฮะ จริงๆเห็นเหมือนกันนะครับก็10ปีที่จะมาถึงเนี่ยจะเป็น Big Change ก็คือเปลี่ยนจาก Townhouse เป็นคอนโดแล้วยังซื้อได้อยู่
ค่ะ อืมฮึยังมีกำลัง
นะครับ ใช่นะครับเพราะว่าจะเป็นอยู่ในช่วงที่คอนโดราคาไม่แพง
ค่ะ
นะครับ โดยเฉพาะที่เราจับตลาดนี่ก็จะเป็น budget คอนโดอยู่ราวๆประมาณ 1-3 ล้านนะครับ
อืม
พูดถึงระดับ 20 กว่าปี ต่อไปเนี่ย
ค่ะ
จะเปลี่ยนไปแล้วต่อไปจะต้องเช่าอย่างเดียวใช่ครับ
รุ่นลูกเรา
อพาร์ตเมนต์จะกลับมา
อืม
ก็คือจะมีเฉพาะ developer ที่สามารถสร้าง แล้วก็เป็นเจ้าของตัวอาคารได้
ค่ะ
การที่จะ เป็นเจ้าของร่วมเป็น unit เป็น unit เหมือนคอนโดเนี่ยจะน้อยลง
อ
นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเช่าอย่างเดียว
ืม อือฮึ
นะครับ วันนี้หนี้ครัวเรือนเนี่ยไปแตะระดับประมาณสัก 80%ของรายได้ละ
ค่ะ
นะครับ ผมคิดว่า room ตรงนี้ gap มันเหลือน้อยละนะครับ
อือฮึ
มันมีให้อีกสัก 10 กว่าปีนะครับ ก็คือเรายังพอซื้อได้อยู่นะครับ แต่พอไปแตะแถวๆ 100%หนี้ครัวเรือนต่อรายได้ นะครับ มันก็คงอาจจะเปลี่ยน เหมือนคนยุโรปเหมือนคนเยอรมันเนี่ยนะครับ ประเทศที่เขามีความร่ำรวยแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยอสังหาริมทรัพย์ซื้อไม่ได้ละเขาเช่าอย่างเดียวหนี้ครัวเรือนต่อรายได้เขาอยู่ที่ประมาณ
พัฒนาแล้วอือฮึ อืม
50%เท่านั้นเอง
อื
นะครับ
ม
พอไปถึง 20 กว่าปีที่ว่าเนี่ย ผมคิดว่าเดี๋ยวหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันจะ drop ลงเอง เพราะว่า
ค่ะไม่ไหวแล้ว
คนเริ่มไม่ซื้อบ้านแล้วครับแล้วก็รถไฟฟ้า
ชนเพดาน
การขนส่งสาธารณะเนี่ยจะดีขึ้นมากๆนะครับ
อือฮึ
ก็ไม่ต้องซื้อรถอีก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนี้มันจะ drop ไปเอง
เพราะฉะนั้นสัดส่วนภาระหนี้ของเราก็จะน้อยลงเพราะว่ามันชนเพดานไปแล้วก็ต้อง
คือมันเหมือน ฮะเขาเรียก ใช่ครับ
drop ลงมาในท้ายที่สุด
มันเป็น cycle ของมันนะครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยคุณพีรพงศ์ที่มาเล่าให้เราฟังนะคะสิ่งสำคัญที่สุดของการทำธุรกิจนะคะไม่ใช่เพียงแต่ว่าเราทำสินค้าที่ดีออกมาเท่านั้นนะคะแต่ว่าเราต้องเลือกให้ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเราด้วยนะคะซึ่งก็ต้องดูสิ่งสำคัญคือทำเลนะคะว่าเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยยังขาดอยู่หรือเปล่าเราก็ไปเติมเต็มในจุดนั้นจับตลาดให้ถูกนะคะลูกค้าชัดเจนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยความหลากหลายแล้วก็คุณภาพเป็นสิ่งที่การันตีเรื่องของความสำเร็จของ
ครับผม ครับ ครับ
Origin ได้ด้วยวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณพีรพงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของภาคอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเรามาเร็วกว่าที่คิดนะคะเหมือนที่คุณพีรพงศ์บอกไว้ว่าอีก 20 ปีนับจากนี้ไปรุ่นลูกเราอาจจะไม่สามารถซื้อบ้านเป็นของตนเองได้ต้องเช่าอยู่ตลอดชีวิตนะคะซึ่งก็เป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเชื่อว่าภาครัฐเองก็คงเห็นจุดเปลี่ยนตรงนี้จึงอยากให้ประชาชนคนไทยนั้นมีบ้านเป็นของตนเองไม่ใช่เพียงแค่คนทั่วไปแต่รวมถึงผู้มีรายได้น้อยด้วยจึงออกโครงการบ้านประชารัฐมาเพื่อตอบโจทย์ติดตามข้อมูลได้นะคะกับ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลานี้กับเรื่องราวดีๆที่จะนำเสนอกันผ่านแง่มุมของเศรษฐกิจธุรกิจและการเงินค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ